ท่ามกลางปัจจัยที่ตอนนี้เขาก็เตรียมเจรจาเพื่อสันติภาพกันนะคะที่ตุรกีเรื่องนี้หรือเปล่าที่กดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในทองคำเดี๋ยวได้มาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะคะแต่ก่อนอื่นเรามาสำรวจราคาเช้านี้นะคะจากการประกาศของสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองโลกลงมา14เหรียญนะคะเช้านี้ราคาทองคำแท่ง 96.5 นะคะบ้านเราขายออก 30,800 บาทรับซื้อ 30,700 บาทค่ะทองรูปพรรณนะคะขายออก 31,300 รับซื้อ 30,153 บาท 24 สตางค์ค่ะ เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะเราจะพูดคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภานะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สค่ะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เวลาที่มีข่าวเรื่องการเจรจาเพื่อสันติภาพทีไรเนี่ยดูเหมือนทองคำก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถูกไหมคะพี่เก๋คะ
ใช่ค่ะ ก็ทองคำอาจจะแบบชอบความรุนแรงนะคะ อาจจะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะคะ ก็อย่างที่คุณแพรวเกริ่นไปนะคะ วันนี้ก็จะมีการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน ที่เป็นการพบปะหน้ากันที่ตุรกี ก็ประเด็นที่สองจริงๆที่ทำให้ ราคาทองคำลงแรงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ3สัปดาห์ บอนด์ยิวอเมริกาอายุ10ปีเมื่อวานเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะเราก็เพิ่มขึ้นแตะ 2.5% เนี่ยสูงที่สุดในรอบ3ปีกว่าๆนะคะวันนี้อาจจะเห็นแบบลงมาบ้างนะคะ ก็ในส่วนของการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ย เพราะต้องบอกว่าอาจจะส่งสัญญาณที่ดีเพราะว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะเจรจานะคะพร้อมที่แบบวางตัวเป็นกลางไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ นะคะซึ่งถามว่าข้อเรียกร้องของ ทางรัสเซียจริงๆต้องบอกว่าก็มี2ส่วนนะคะในส่วนแรกก็คือการไม่เป็นสมาชิกนาโต้การวางตัวเป็นกลางการปลอดอาวุธนะคะส่วนนี้ทางประเทศยูเครนอาจจะยอมรับแต่ส่วนที่2เนี่ยอาจจะดูเหมือนอาจจะยอมรับอาจไม่แน่ใจว่าอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญยูเครนการยอมรับไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียและก็การยอมรับโดเนตสก์เป็นรัฐอิสระ
ค่ะ
นะคะซึ่งในส่วนของการแก้รัฐธรรมนูญอาจจะค่อนข้างจะต้องหมดมีขั้นตอนยุ่งยาก นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องติดตามกันต่อไป ซึ่งการทำสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนก็ยังเข้า เป็นเดือนที่2แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าดูเหมือนลดความรุนแรงลงเพราะว่ารัสเซียตอนแรกเป้าหมายบอกว่าจะยึดกรุงเครมให้ได้นะคะตอนนี้ก็อาจจะบอกว่า ไปแค่ที่ภูมิภาคดอนบาสของกลุ่มแบ่งแยกดินแดน นะคะอันตรงนี้อาจจะทำให้ ปูตินของรัสเซียอาจจะดูฉันก็พอมีชัยชนะบ้างนะคะจากเป้าหมายเดิมเนี่ย ก็ลดเป้าหมายลงมาค่ะ
ค่ะ ถ้าสัญญาณทองคำระยะสั้นเนี่ยกลับมาย่อแบบนี้คำถามคือซื้อไหมคะหรือมีอยู่ขายไหมคะหรือควรจะทำยังไงดีคะ
ถ้ามีอยู่นะคะมีอยู่คิดว่าก็ยังไม่จำเป็นแบบต้องขายเพราะว่าราคาทองคำก็ไม่ได้แบบแนวโน้มมันจะลงต่อรุนแรง
ค่ะ
นะคะก็ยังคิดว่าการเจรจาจะแบบโอ้ไม่ได้แบบสรุปได้วันนี้นะคะเรียบร้อยดีนะคะก็ยังอาจจะต้องแบบยืดเยื้อต่อไปสักพักหนึ่ง
อืม
มันถ้าเกิดมีโอกาสที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปนะคะGold Spot อาจจะให้แนวต้านประมาณ 1,940 1,950 ดอลลาร์ก็ขายทำกำไรออกมานะคะจะเข้าซื้อรอบใหม่เนี่ยถามว่าปลอดภัยจริงๆอาจจะประมาณ 1,900 เลย
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิด จุดที่น่าสนใจที่คิดว่าก็ลงมาตรงนี้ก็น่าสนใจในการเข้าซื้อก็คือ 1,910 ถึง 1,915 ดอลลาร์ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ถ้ากลับมาเป็นทองไทยเนี่ยบาทก็อ่อน support ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงเยอะเลย18สตางค์ 33.77 บาท นะคะแล้วก็แนวโน้มอาจจะอ่อนค่าลงได้ต่อถึงแม้วันนี้อาจจะเห็นทรงๆตัวสัปดาห์ที่แล้วก็อ่อนค่าลง30 สตางค์นะคะซึ่งการอ่อนค่าลงทุก10สตางค์ก็มีผลกับราคาทองแท่งเนี่ยประมาณ80
ค่ะ
บาทได้นะคะ20สตางค์ก็ประมาณ150 บาทนะคะก็ถือว่าช่วยราคาทองแท่งในประเทศพอสมควร เพราะฉะนั้นในส่วนของแนวรับนะคะถ้าเป็นทองแท่งก็อาจจะประมาณสัก 30,600 บาท 30,500 บาทเนี่ยพอเข้าซื้อได้ นะคะและจุดที่ขายทำกำไร ก็อาจจะประมาณ 30,900 บาท 31,050 บาทค่ะ
อืมโอเคค่ะได้เลยวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็น ข้อมูลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คำแนะนำในส่วนของการลงทุนในทองคำ2ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในระยะสั้นคือ1การเจรจาเพื่อสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะในมุมมองของฮั่วเซ่งเฮงก็มองว่าคือครั้งนี้อาจจะไม่ได้จบง่ายๆคงไม่ได้แบบว่าจบเลยได้ข้อสรุปเลยนะคะก็ยังต้องดูพัฒนาการต่อส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาแข็งค่าในรอบหลายสิบปีนะคะที่เป็นปัจจัยที่กดดันให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนแล้วก็กดดันราคาทองในตลาดโลกด้วยให้ปรับตัวลงนะคะคำแนะนำก็คือว่าถ้าใครที่รอซื้อรอได้นะคะราคาแนวรับเอาเป็นเงินบาทไทยก็คือแถวๆสักประมาณ 30,000 กับอีก600 หรือ 30,500 ตอนนี้ 30,800 นะคะรอราคาลงได้ส่วนจุดขายทำกำไรก็อาจจะพิจารณาขายแถวๆ 30,900 กับ 31,050 บาทต่อบาททองคำนะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำประจำวันนี้จากทางฮั่วเซ่งเฮงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ